เป็นไงล่ะครับ ก็บอกเราไง ให้ไปเจอหน้าไลฟ์แสดงความยินดีพี่ๆทุกคนด้วยนะที่ติดตามหน้าไลฟ์เมื่อวานวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห เข้าใกล้นะครับสิ้นปีขึ้นทุกทีก็ช่วงนี้ก็ หลายๆลีกเนาะก็ทยอยหยุดกันไปหมดแล้วนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็หนักเลยวันนี้ว่าหนักแล้วพรุ่งนี้ว่าหนักเลยวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สี่โมงเย็นแล้วกันเจอหน้าไลฟ์เหมือนเดิมวันนี้มีด้วยกันนะครับต้องบอกว่าคงเห็นเห็นกันอยู่อ่ะไม่พูดเยอะแล้วกันเอาว่าวันนี้สี่โมงเย็นพูดคุยก่อนเกมเริ่มหน้าไลฟ์เราวันนี้สี่โมงเย็นเจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่วันนี้ที่หยิบมาฝากในวันนี้เป็นทางด้านของ อียิปต์นะครับพรีเมียร์ลีกต้องบอกว่าอียิปต์พรีเมียร์ลีกนะครับเพิ่งเปิดฤดูกาลมาได้เพียงแค่ สี่ห้า นัดเท่านั้นเองต้องบอกว่าวันนี้นะครับคู่ที่น่าสนใจสำหรับผมจะเป็นทางด้านเอลจาอิดนะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนนะครับอย่างทางด้านซามาเรตนะครับต้องบอกว่าฤดูกาลที่แล้วแม่ ซามาเรตพลาดแชมป์อีกแล้วนะครับจบไปที่ top สามโอ้โหต้องบอกว่าจบที่ top สามนี่คือสองฤดูกาลติดๆแล้วนะฤดูกาลนี้เพิ่งเปิดมาได้ห้านัดเท่านั้นเองครับดูแล้วคงต้องเน้นหน่อยละช่วงนี้กำลังล่าแต้มด้วยนะครับดูดูแล้วนะครับทางด้านเอลจาอิดเปิดมาฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เจอทีมที่ตึงมากวันนี้เจอทีมระดับหัวตารางทุกฤดูกาลบอกเลยวันนี้เรียบร้อยแน่ๆครับมองทางด้านเอลสำเร็จไปก่อน ศูนย์จุดห้า อย่างน้อยๆวันนี้หนึ่งเม็ดมีเห็นง่ายๆเลยครับแล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้สี่โมงเย็นเจอกันหน้าไลฟ์ที่คอนเนอร์ตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ